สวัสดีครับวันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจนะครับอยู่ด้วยกัน2ประเด็นนะครับประเด็นแรกเรื่องสปก.อนุมัติค่าใช้จ่ายนะครับแก้ปัญหาที่ดินทำกินใน12จังหวัดส่วนจะมีจังหวัดไหนบ้างเดี๋ยวมาฟังกันนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ กรมอุทยานได้มีการไปร้องป.ป.ช.นะครับเพื่อให้ดำเนิน เพื่อให้สอบ รองผู้ว่า นายอำเภอปฏิรูปที่ดินจังหวัดก็กว่า50คนนั่นแหละครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการออกสปก. 4-01 โดยเขาบอกว่าเป็นการออกโดยมิชอบจะมิชอบอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวจะมาเลยว่าเล่าข้อเท็จจริงและรายละเอียดกันนะครับ ไปที่ประเด็นแรกครับ เป็นประเด็นที่ปรากฏก็คือเรื่องอนุมัติค่าใช้จ่ายนะครับอนุมัติค่าใช้จ่าย สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับเมื่อวันที่13พฤษภาคม2564ที่ผ่านมาได้มีการประชุมคณะอนุกรรมการโครงการและเงินกองทุนปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับครั้งที่ 3/64 นะครับ สาระสำคัญในการประชุมและวาระการประชุมเขามีการอนุมัติมา 2-3 เรื่องครับเรื่องแรกนะครับ การเห็นชอบขออนุมัติเงินกองทุนปฏิรูปนะเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายปรับถนนสายหลักผิวการจราจรหินคลุกนะครับระยะทาง 6,460 กิโลเมตรครับในแปลงที่ดินที่ได้มีการยึดคืนตามคำสั่งคสช.ที่ 36/59 ครับแปลงที่ดินที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เรื่องที่2ครับอนุมัติการก่อสร้างถนนสายซอยในแปลงเกษตรกรรมครับผิวจราจรหินคลุกแปลงที่ดินที่83 อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับจำนวน12สายครับระยะทาง 4,716 กิโลเมตรครับ แล้วก็งานพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรครับอนุมัติโครงการสระเก็บน้ำสาธารณะจำนวน14แห่งนะครับในแปลงที่ได้จากการยึดคืนพื้นที่นะครับ ที่ตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่และแปลงที่ดิน บริษัทเขาพนมนะครับจังหวัดกระบี่นะครับเป็นเงินจำนวนประมาณ15 ล้านแล้วกันตัวเลขกลมๆแล้วก็โครงการฝายชะลอน้ำแบบชั่วคราวครับสำหรับแก้ปัญหาภัยแล้งแบบเร่งด่วนและเพิ่มประสิทธิภาพแหล่งน้ำในเขตปฏิรูปที่ดินว่าอย่างนั้นและเรื่องสุดท้ายครับอนุมัติค่าใช้จ่ายเพื่อสำรวจผังแม่บท การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานครับโครงการแก้ปัญหาที่ดินทำกินให้เกษตรกรครับ สภาประชาชน4ภาคใน12จังหวัดมีจังหวัดไหนบ้างเอ่ยครับขอนแก่นนครพนมนครราชสีมาปราจีนบุรีเพชรบูรณ์ มุกดาหารร้อยเอ็ดลพบุรีสระแก้วสุรินทร์หนองคายและ อุดรธานีนะครับ นี่ประเด็นแรกครับ ประเด็นที่2ครับ กรมอุทยานนะครับได้มีการไปร้องป.ป.ช. นะครับเพื่อให้สอบ รองผู้ว่ากาญจนบุรีนายอำเภอไทรโยคและ ปฏิรูปที่ดินนะครับ กับเรียกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นแหละครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าประมาณ56คนครับ กรณีสอบผิดมาตรา157นะครับปฏิบัติหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยเรียกว่าเป็นการออกสปก.โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายครับเราจะได้เห็นข่าวผมขออนุญาตสรุปเอาเป็นว่าตามแบบความเข้าใจที่หรือไม่ต้องไล่เรียงเป็นลำดับขั้นตามเนื้อข่าวแล้วกันครับสรุปมาเพื่อให้เกิดความง่ายต่อความเข้าใจ จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้มีการจับไม้นะครับแถวเรียกว่าอำเภอไทรโยคมีการจับไม้เรียกว่ามีการยึดไม้ห่วงห้ามนะฮะอายุร่วม40ปีนะครับแต่ว่า ไม้ดังกล่าวเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ที่เป็นเรียกว่า 4-01 ก็คือเป็นพื้นที่สปก.แต่สปก.แปลงดังกล่าวเขามีการตรวจสอบพบว่ามีชื่อนาย คนคนหนึ่งละกันไม่เอ่ยชื่อ มีเนื้อที่ประมาณ45ไร่นะครับออกเมื่อวันที่3มกราคมปี61นะครับ แต่เนื้อที่ตรงนี้มันทับซ้อนกับเขตอุทยานแห่งชาติไทรโยคจำนวน5ไร่ครับ45ไร่ไปทับซ้อนกับอุทยานแห่งชาติไทรโยค5ไร่2งาน66ตารางวานะครับซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยทางผู้หลักผู้ใหญ่ของกระทรวงทรัพย์ครับไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีปลัดและกรมอุทยานเองเขาก็มีการกำชับกำชาให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเนี่ยแก้ไขปัญหานี้ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ทางกรมอุทยานเองครับได้มีการตรวจสอบที่ไปที่มาของสบก 4-01 หรือหนังสืออนุญาตให้เขาทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินแปลงดังกล่าวว่ามันมีที่ไปที่มาอย่างไรนะจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับตามเอกสารที่ปรากฏ ก็คือพวกการยื่นคำขอเอกสารการยื่นคำขอออก 4-01 เนี่ยขออนุญาตใช้คำว่า 4-01 นะครับมันสั้นดีมันกระทัดรัดนะครับก็คือลงวันที่ 20 มิถุนายนปี 59 เนี่ย คนที่ไปยื่นเรื่องขอออก 4-01 เนี่ยได้ไปให้ถ้อยคำต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่สอบสวนสิทธิ์ว่าเนี่ยเป็นหรือว่า เป็นผู้มีอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักและ ทำการเกษตรทำประโยชน์โดยทำไร่มันสำปะหลังเต็มแปลงนะครับโดยมีเรียกว่านายช่างสำรวจเป็นผู้รังวัดปักเขตมีเจ้าหน้าที่สอบสวนสิทธิ์เรียบร้อยครับ แล้วก็มีการผ่านคณะอนุกรรมการในระดับ อำเภอก็คือคปอนะครับนี่แหละครับที่ถามว่านายอำเภอเกี่ยวข้องอย่างไรก็คือนายอำเภอจะเป็นประธานแล้วก็ คปจ.ก็คือระดับผู้ว่านะครับก็บางทีส่วนโดยหลักส่วนใหญ่แล้วการบริหารจัดการในระดับจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีการซอยแบ่งงานผู้ว่าจะมีการซอยแบ่งงานของเรียกว่า ให้รองผู้ว่าดูแลแต่ละหน่วยงานแต่ละกระทรวงนะครับซึ่ง อาจจะคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดูงานของกระทรวงเกษตรครับแล้วก็ต้องเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเรียกว่าคัดเลือกเกษตรกรเพื่อออก 4-01 นั่นแหละครับ โดยเนื้อหาสาระเนี่ยปรากฏว่าที่เขาบอกว่าเป็นการออกโดยมิชอบเนี่ยหนึ่งครับนอกจากทับซ้อนที่ดินของเรียกว่าอุทยานแห่งชาติไทรโยคแล้วเนี่ย นะยังบอกว่ายังขัดกับมติครม.ยังมีการออกขัดกับมติครม.เมื่อวันที่30มีนาปี36นะบอกว่าบริเวณป่าสงวนแห่งชาติใดมีสภาพป่าสมบูรณ์เนี่ยก็ควรกันออกจากพื้นที่ปฏิรูปนะว่าอย่างนั้นครับเนื้อหาสาระเขาว่าอย่างนั้น นอกจากนี้เขาบอกว่ายังขัดกับมติครม.เมื่อวันที่30มิถุนายนปี41ที่บอกว่าไม่ให้ดำเนินการปฏิรูปที่ดินในเขตป่าอนุรักษ์นะครับ นี่ครับ แล้วก็ทางกรมอุทยานได้มีการยกกรณีศึกษาที่มีคำพิพากษาของศาลฎีกาออกมานะครับว่าที่ศาลฎีกาเคยตัดสินเป็นบรรทัดฐานกรณีที่คล้ายคลึงกันนี้โดยเขาบอกว่า กรณีพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ กรณีมีคนไปยื่นขอเอกสารสิทธิ์เนี่ยนะฮะหรือหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ ก็ออกให้โดยไม่ได้มีการตรวจสอบความถูกต้องเนี่ยเขาถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะโดยขั้นตอนต่อไปก็จะมีการเรียกว่าร้องไปที่ป.ป.ช.นะครับเพื่อให้มีการสอบกรณีดังกล่าวนะครับว่ากรณีปมออกเรียกว่าสปก.โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะว่าทั้งกระบวนการเนี่ย ถามว่ารองผู้ว่า นายอำเภอ ปฏิรูปเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่อื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย หรือแม้แต่ผู้นำชุมชนเองนะครับก็คือถามว่าเกี่ยวข้องอย่างไรเพราะกระบวนการออก 4-01 เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องผ่านตั้งแต่ระดับชุมชนมีการรับรองการทำประโยชน์ในพื้นที่ว่า คนนี้คนนั้น ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินเนี่ยประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักหรือเปล่าเขาถึงให้เรียกว่าผู้นำท้องที่ให้การรับรองหลังจากนั้นก็มีการสอบก่อนจะ ผ่านคณะกรรมการเขาก็จะมีการสอบสวนสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่ครับกองนิติการเขาจะสอบสวนสิทธิ์อยู่ ว่ามีคุณสมบัติหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายสปก.กำหนดหรือไม่จากนั้นก็ ส่วนนายอำเภอส่วนผู้รองผู้ว่าเนี่ยส่วนใหญ่เขานั่งเป็นบอร์ดเฉยๆละครับส่วนใหญ่เขาก็มีแล้วว่าเจ้าหน้าที่ของสปก.ละชงข้อมูลมาให้บางทีการตรวจตรงตรวจตราอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเรียกว่านั่งในฐานะการประธานการประชุมพิจารณานั้นๆบางทีข้อเท็จจริงอาจจะไม่ได้เรียกว่า ไม่ได้รับที่ครบถ้วนเหมือนเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนชงเรื่องนะครับโอเคครับเดี๋ยวข่าวสารนี้มีความคืบหน้ากันอย่างไรบ้างหรือมีข่าวสารใดที่น่าสนใจก็จะหยิบยกมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ